ครอบครัวผัวเมียต้องมีวินัยสี่ห่วมเป็นวินัยส่วนรวมของคููผัวตัวเมียต้องเอาใจใส่อย่าให้มันเสื่อมเสียสี่ห่วมวินัยผัวเมียต้องจำใส่ใจเอาไว้ให้ดีห่วมที่หนึ่งเมนห่วมกินข้าวพ้าเดียว อย่าไปล็อกหาเที่ยวกินคนเดียวนอกสถานที่พร้อมกันเสริมแต่งเท่าที่แห้งเฮามีอย่าไปหลักจอบลีกินแนวดีๆให้คนหนึ่งคอยหวมที่สองหว่วมถงเงินเดียวกัน อย่าได้บิแบ่งปันเงินเจ้าและเงินคอยช่วยกันอดอ้อมเก็บเงินไว้ใส่ซอยเพื่อลูกเกิดมาพายซอยจะบ่ตำาต้อยดอยวาสนาหวมที่สาม ่วมบ่อนนอนเดียวกันอย่าไปคิดเสกสันนอกใจผัวหรือภรรยาเนวมันบ่ดีเขาก่อบ่ควรสันหามาเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาให้ภรรยาสามีแยนทางกันห่วมที่สี่เป็นห่วมที่มีความหมายเมื่อมีปัญหาใดๆ ให้มาปรึกษาหาลือกันเพื่อหาทางออกให้มันมีความสร้างสรรค์ทุกทุกปัญหาสำคัญต้องหาลือกันช่วยกันแก้ไขสี่ห่วมที่เก่าครอบครัวของเฮาจำเป็นต้องมีเพราะมันถึกตามประเพณี ของพี่น้องลาวมาแต่ใดๆขอหของทุกท่านจงท่องจำใส่ใจถ้าเฮ็ดสีห่วมนี่ไดครอบครัวจะสีวิไลหุ่งเฮืองทาโอ